สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีวิธีมาแนะนำกันอีก เช่นเคย ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัส ผ่านเฟซ เข้า Facebook กันนะครับ โดยในคลิปนี้ก็จะทำ ผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ ส่วนจะมีสเต็ปและวิธีการเปลี่ยนยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของ Facebook นะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเข้าไปยังส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งเมนูจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีด3ขีดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าเมนู แล้วให้เราทำการเลื่อนไปยัง ล่างๆนิดนึง แล้วให้เราทำการเลือกไปที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะมี dropdown ลงมา แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่าบัญชีนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูการรักษาความปลอดภัยและ เข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าเปลี่ยนรหัสผ่านกันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ในจะมีอยู่ 3 ช่องนะครับ ช่องแรกก็ให้เราใส่รหัสเดิมของเรากันได้เลยครับ และในช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 นะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่รหัสผ่าน ใหม่ของเรากันนะครับ โดยช่อง 2 กับช่อง 3 ต้องเหมือนกันนะครับ เมื่อ เปลี่ยนใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกอัปเดตรหัสผ่านกันได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของอีเมลแจ้งการเปลี่ยนรหัสกันนะครับ แล้วกลับมาดูกันที่ในส่วนของเฟซนะครับ ก็จะแจ้งว่า เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แล้วก็จะมี option ให้เลือกนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิกดำเนินการต่อได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังส่วนของ การตั้งค่าบัญชีกันนะครับ ก็ในเมื่อเราเข้ามาถึงในหน้านี้แล้วนะครับ ก็ การเปลี่ยนรหัสผ่านก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปการแนะนำวิธีเปลี่ยนรหัส ผ่านเข้าเฟซก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ